ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน
สวัสดีค่ะ เช้าวันหนึ่งในเดือนธันวาคมนะคะทุกคนวันนี้หิมะตกตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะคะ เหมือนที่วันบอกว่าเมืองที่วันอยู่หิมะไม่ค่อยสูงค่ะ แต่ก็จะตกบ้างนะคะ จะพามาชมความงามและเก็บบรรยากาศของช่วงหิมะตกสวยๆ วันนี้เป็นหิหิมะแห้ง มันก็คือจะขาวๆฟูๆค่ะ มันก็จะเกาะบนต้นไม้สวยๆนะคะ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้
ตอนนี้นะคะวันมาถึงออสโลแล้วค่ะ เวลาประมาณหกโมงครึ่งกุญแจเข้าที่ทำงานวันเนี่ยจะเปิดห้องที่วันสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ตอนเจ็ดโมงนะคะ เรียกว่าวันมีเวลาตอนเช้าค่ะ วันก็เลยพาทุกคนนะคะ เดินขึ้นมาตรง อ่าชั้นบนของชั้นสองชั้นสาม น่าจะเป็นชั้นสามนะคะของสถานีรถไฟค่ะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่วันขึ้นมามุมนี้ทุกคนมันสวยมากค่ะทุกคนจ๋า เราเห็นแบบทัศนียภาพที่กว้างมากเลยค่ะ และที่สำคัญคือมันไม่มีคนด้วย ตรงนี้นะคะข้างบนมันจะเป็นโซนอาหารเช้าค่ะ แล้วก็มีกาแฟ หลายร้านนะคะ คนก็จะมานั่งสั่งกาแฟแล้วก็อาหารเช้าชิลๆแล้วก็นั่งรอรถนั่งรอรถไฟแล้วก็รอรถเมล์ได้จากตรงนี้วันก็เลยถือโอกาสมาเล่าให้พี่ๆน้องๆฟังนะคะ วันเก็บบรรยากาศหิมะตกเมื่อเช้าแล้วก็เห็นท้องถนนบ้าง ในช่วงระยะเวลาสั้นๆมาให้ทุกคนชมค่ะ ทีนี้ในช่วงหน้าหนาวนะคะสำหรับตัววันเองหรือเราเรียกว่า คนเอเชียเนาะที่บ้านเราไม่มีหิมะ วันจะตื่นเต้นค่ะทุกคนแล้วก็จะเห็นมันเป็นสิ่งสวยงามตลอดเวลานะคะเวลาเห็นหิมะตกเนี่ยวันจะดีใจมากเลยค่ะวันจะโอ๊ยสวยประมาณนี้นะคะส่วนสามีวันจะรู้สึกตรงกันข้ามเลยค่ะคือแกเนี่ยจะเป็นคนที่อารมณ์ดีแล้วก็เวลาวันเวเหมือนเหมือนจะเป็นคนที่ชอบหักหน้าวันด้วยมุกมุกแบบตลกตลกของแกนะคะพอวันบอกว่าโอ๊ยสวยมากเลยแกก็จะบอกว่ามันแย่มากวันนี้อากาศมันแย่มากวันจะบอกเธอมันสวยฉันชอบประมาณนั้นนะคะคนขับรถเขาจะไม่ค่อยชอบค่ะเวลาที่หิมะตกแบบเมื่อเช้าแบบที่วัน นั่งรถมานะคะทำไมถึงไม่ชอบมันไม่ได้มีแค่ความสวยงามอย่างเดียวค่ะเวลาที่หิมะตกนะคะ ก่อนที่หิมะจะตก เราจำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนล้อรถนะคะให้มันมีล้อคล้ายๆกับรถแทรกเตอร์อะค่ะ บางคนก็จะเรียกว่าเอ่อล้อรถแบบหน้าหิมะมันจะมีหมุดค่ะเหมือนตะปูนะคะปักอยู่ที่ล้อรถค่ะเพื่อให้รถวิ่งแล้วมันเกาะถนนได้นะคะเวลาหิมะตกเนี่ยมันจะมีสองแบบก็คือหิมะที่มันขาวๆฟูๆมันจะเกาะบนถนนเยอะมากเลยค่ะทุกคนบางวันบางปีนะคะเกาะสูงสุดถึงห้าสิบเซนติเมตรก็คือท่วมล้อค่ะ ถ้าหิมะท่วมล้อรถแบบนั้นนะคะรถจะวิ่งบนถนนไม่ได้เลยค่ะทุกคนก็จะมีคนที่เขาทำงานคล้ายๆกับทำงานเทศบาลนะคะเขาก็จะขับรถเกรดถนนนำหน้าเราไปก่อนค่ะคือประชาชนจะใช้ท้องถนนตอนไหนรถเกรดหิมะเนี่ยจะทำงานก่อนนะคะก็คือเข้ามามาเกรดหิมะที่มันเป็น ก้อนขาวๆฟูๆค่ะ เพื่อที่จะให้รถนะวิ่งไปได้ ในขณะที่รถเกรดหิมะนะคะ เขาก็จะขับช้าๆค่ะทุกคน ที่นี่นะคะ เวลาหน้าหนาวคือมันหนาวมาก เวลาคนเขาจะออกจากบ้านก็คือเขาก็จะกะระยะเวลาค่ะว่า ขับรถหนึ่งชั่วโมงนะ แต่ถ้าเป็นหน้าหิมะตกคือเราจะต้องเผื่อเวลาไว้ค่ะ ถ้าวันนั้นเรามาขับรถตามรถที่เขาทำความสะอาดถนนนะคะ รถเขาจะขับช้ามากทุกคน ในขณะที่เขาเกรดเกรดหิมะออกไปจากจากถนนก็คือเขาจะสะบัดหิมะออกไปไว้ข้างทาง แล้วที่ล้อรถของเขานะคะ ก็จะมีการโปรยเกลือค่ะ เพราะว่าเกลือเนี่ยมันจะทำให้หิมะไม่จับตัวเป็นก้อนน้ำแข็งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะที่ล้อรถจะมีเกลือด้วยค่ะ แล้วเขาก็จะขับช้าๆค่ะ เพราะเวลาที่หิมะตกหรือว่าช่วงนี้นะคะ อุณหภูมิของที่นี่ก็คือ ติดลบ เวลาที่รถวิ่งบนท้องถนน ถนนก็จะมีความร้อน ละลายหิมะให้เป็นน้ำ แล้วน้ำตรงนี้มันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ ในวันที่หิมะเป็นน้ำแข็งนะคะ รถจะวิ่งไม่ได้เลยทุกคน เพราะว่าแม้แต่ล้อที่มันมีหมุดปักอยู่ที่ล้อ มันจะไม่เกาะถนนค่ะ เราก็จะเห็นกรณีที่ รถบางคนที่เขาไม่ได้เปลี่ยนล้อเป็นคุณภาพดีมาก หรือเขาใช้มาหลายปีแบบนี้นะคะ ความคมของหมุดที่ปักอยู่ที่ล้อมันเริ่มเสื่อมสภาพ มันเกาะถนนไม่ได้ เราจะเห็นรถไถลลงข้างทางเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะคะ หน้าหิมะน่ะ มันสนุกสำหรับคนที่อยู่บนรถเหมือนวันนะคะ แต่คนขับรถแบบสามีวันแกบอกว่าไม่สนุกเลย แล้วเวลาขับรถก็ต้องเกรงไปด้วยค่ะ ต้องเกรงตัวเองไปด้วยว่า เอ่อต้องถือพวงมาลัยอะไรแบบนั้นประมาณนั้นนะคะ มันยากสำหรับเขาแต่ว่ามันสนุกสำหรับเรามากค่ะทุกคน เมื่อกี้นะคะ มีคนเดิน มีคนเดินมา กั้นรั้วไม่ให้เราเข้านะคะ แล้ววันจะลงตรงไหนคะทีนี้ วันต้องลงลิฟต์แน่เลยค่ะ ถ้าเขากั้นแบบนี้คือเราเดินต่อไม่ได้แล้วนะคะ ตอนที่วันขึ้นมาเขายังไม่ได้กั้นเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีคนเดินมาส่องวันอยู่นะคะเมื่อกี้ <laughs> ทำไมล่ะ ทำไมไม่ให้ฉันขึ้น บันไดเลื่อนมันเลื่อนแล้วนะคะ วันก็เลยเดินขึ้นมาค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราลงลิฟต์ค่ะ มันจะเดินไปอีกฟากหนึ่ง ตรงนี้มันจะเป็นโซนอาหารเช้านะคะ แต่วันไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงกั้น ตอนที่ขึ้นมายังไม่กั้นเลยจ้าทุกคนจ๋า เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันพาลงลิฟต์ค่ะ เราก็ ออกลิฟต์มาที่ ชั้น เขาเรียกว่า ก็ไม่ถึงกับชั้นใต้ดินนะคะ มันเป็นชั้นศูนย์ค่ะทุกคน แล้วมันก็จะมีชั้นใต้ดินลงไปอีกนะคะ ตอนนี้วันจะเดินออกไปที่สถานี รถบัสค่ะ เฮ้ย ไปที่ป้ายรถเมล์นะคะทุกคน ก็จะเดินผ่านโซนที่เขาเปิดร้านอาหารตอนเย็นค่ะ ไม่ใช่ตอนเย็นสีสักสักตอนสายๆนะคะ สักประมาณเที่ยงเขาก็จะเปิด ร้านอาหารโซนนี้นะคะ ซึ่งวันเคยพามาดูตอนเย็นแล้วว่า โอ้โห คนเยอะคนแน่นมากนะคะ ตอนนี้เราก็ไปรอรถเมล์กันค่ะ ใกล้จะ อีกสิบนาทีเจ็ดโมงเช้านะคะ ก่อนออกไปจากตัวตึกตรงนี้นะคะ วันก็จะเช็คค่ะว่ารถเมล์ จะมากี่โมงนะคะ วิวดีวิวสวย <laughs> เราก็แวะนะคะทุกคน เดี๋ยววันจะเช็คค่ะว่า รถเมล์มากี่โมง แล้วเดี๋ยวเราจะเดินออกไปตอนรถเมล์ใกล้จะมาถึงนะคะ โอเคค่ะ วันเช็คแล้วนะคะ ก็ ฮะ <laughs> Ja, ikke noe problem, jeg tar film. Takk, ikke noe problem. <laughs> มีคนถามว่าเธอจะให้ฉันถ่ายรูปให้ไหมนะคะ ก็เลยบอกเขาไม่เป็นไรค่ะ ฉันถ่าย ฉันถ่ายคลิปอย่างเดียวนะคะ โอเคค่ะทุกคน เหลือเวลาสามนาทีค่ะ รถเมล์จะมานะคะ นั่นหมายความว่าเราวันจะต้องเดินเร็วมากเลยค่ะทุกคนจ๋า แต่ก็ แต่ก็ทันนะคะ อุ้ย มีนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ เขาก็ถ่ายรูปเหมือนกันค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นร้านกาแฟที่น่านั่งมากเลยค่ะ ก็จะเปิดตอนเช้าๆนะคะ เวลาเราเดินผ่านนะ กลิ่นขนมปังอบ โอ้ย น่ากินมากค่ะ บรรยากาศก็จะสวยงามค่ะ เพราะว่ามันมืดนะคะ เขา เอ่อ เวลาเขาเปิดไฟมันก็เลยจะเห็นไฟสวยๆค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ป้ายรถเมล์แล้วก็ลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้วิ่งตามรถเมล์ไหม มุมที่ทุกคนคุ้นเคยนะคะ หน้าสถานีรถไฟโอสโลเอสค่ะ ตอนนี้ก็ อีกห้านาทีเจ็ดโมงเช้านะคะ คนก็เริ่มเดินออกมาข้างนอกกันแล้วค่ะ ก็เรียกว่าเริ่ม ออกไปทำงานกันนะคะ นี่วันชอบบรรยากาศที่ <laughs> รถรางสีฟ้าเป็นเอกลักษณ์ของประเทศนอร์เวย์มากๆเลยค่ะ อ้าว ไม่เลี้ยวมาทางนี้อีก เลี้ยวไปทางนู้น ปัดติโทนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ตรงนี้คือป้ายรถเมล์ที่ชื่อว่า Jernbanetorget นะคะ ก็คือเป็นศูนย์รวมใจกลางเมืองออสโลเลยค่ะ เป็นจุดตรงกลางของการคมนาคมโดยรถโดยสารทุกชนิดเลยนะคะ ตรงนี้ ไปรถเมล์ที่วันจะรอรถไปทำงานนั่นเองค่ะ รถก็จะมาตามตารางแล้วก็แอปพลิเคชันที่บอกเวลานะคะ ตอนนี้คือหนึ่งนาทีค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นรถสีแดง แล้วมาลุ้นกันนะคะ ใครตอบถูก รถที่วันขึ้นไปทำงานเนี่ยจะมีอยู่สองสายนะคะ ใครตอบถูกว่าหมายเลขอะไรค่ะ พี่ๆแอดมินช่วยดูใต้คลิปนะคะ ใครตอบถูกว่าหมายเลขอะไรรับไปเลยค่ะ ของขวัญวันปีใหม่หนึ่งชิ้น ส่วนใครมาตอบดูคลิปนี้ทีหลังนะคะ วันจะเก็บรายชื่อเอาไว้แล้วเดี๋ยววันจะจับฉลากแจกสองท่านนะคะ ใต้คลิปนี้ก็จะมีสามรางวัลค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะ รถเมล์ที่วันรอเนี่ยมันมีสองสาย ถ้าใครดูวันบ่อยๆนะคะ จะรู้ว่าหมายเลขอะไรบ้างค่ะ สำหรับวันนี้รอลุ้นค่ะ รอลุ้นค่ะ พิมพ์มาได้เลยนะคะ ใครตอบเป็นคนแรกคนนั้น ได้รางวัลของขวัญปีใหม่ไปจ้า เห็นหรือยังคะ
ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้น
ใครตอบถูกบ้างเนาะ เรียกว่าถูกหวยนะคะ ใครถูกหวยบ้างเนาะวันนี้ หมายเลขอะไรคะ ใครตอบถูกเป็นคนแรก แจกแค่หนึ่งรางวัลนะคะทุกคน ส่วนใครที่มาดูคลิปย้อนหลัง หลังจากที่ไลฟ์เสร็จไปแล้วนะคะ วันจะจดชื่อผู้ที่ตอบรางวัลถูกนะคะ แล้วก็ จะจับเวลาค่ะ เฮ้ย แล้วก็จะจับฉลากแจกสองท่านนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศในเมืองหลวงแล้วนะคะ ก็ไม่มีหิมะเลยค่ะ แต่หนาวมาก ตอนนี้คือลบเจ็ด ลบเจ็ดหนาวยังไง โอ้ย พี่ๆน้องๆ เรียกว่า หนาวไปถึงปอดค่ะ เวลาที่เราหายใจนะคะ มันจะเย็นไปถึงท้องเลยค่ะทุกคน มีหลายๆคนนะคะที่เสียชีวิตด้วย อาการเขาเรียกว่าปอดชื้นนะคะ ก็คือหน้าหนาวอ่ะเราไม่ควรอยู่ข้างนอก เป็นระยะเวลานานค่ะ แต่ถ้าเราจะอยู่ข้างนอกก็คือร่างกายของเราและเสื้อผ้าของเราต้องมีความอบอุ่นอย่างอย่างเพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> หน้าหนาวน่ะ วันไม่ค่อยออกจากบ้านค่ะทุกคน ไม่ได้กลัวตายอะไรนะ กลัวหนาวจ้า เดี๋ยววันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ พบกันหลังเลิกงานค่ะ นี่ยังไม่ได้เริ่มงานเลยค่ะทุกคน วันเข้ามานะคะ วันก็ได้รับของขวัญจากที่ทำงานค่ะ เหมือนที่วันแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะ ตอนที่วันกำลังไลฟ์สดอยู่ วันก็ได้เป็นบัตรของขวัญราคา สองร้อย โครนค่ะ แต่จะซื้ออะไรนั้นเดี๋ยวพาไปซื้อนะคะ เปิดมาในล็อกเกอร์เจอของขวัญอีกหนึ่งชิ้นค่ะ just for you สำหรับเธอ โอ้ย น่ารักมากเลยค่ะ Thank you one for always <laughs> washing my uniform <laughs> and making food for us <laughs> นางบอกว่าขอบคุณนะเธอที่ซักเสื้อผ้าชุดทำงานให้ฉันตลอด แล้วก็ทำอาหารให้ฉันกินด้วย นี่คือบรรยากาศในเมืองหลวงนะคะทุกคน ไม่มีหิมะเลยจ้า แต่ว่าอุณหภูมิลบเจ็ดถึงลบสิบองศานะคะ เดี๋ยววันซูมให้ดูบนยอดเขานู้นข้างหน้าค่ะ
แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้น
ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงเช้านะคะ มีแดดนิดหน่อยค่ะ ทำงานต่อก่อนจ้า เลิกงานแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงเย็นนะคะ ระหว่างทางกลับบ้านค่ะ ก็ตอนขากลับในโซนบ้านวันจะมีหิมะตกหนามากในโซนเมืองหลวงไม่มีเลยนะคะ เลยพาทุกคนแวะมาชมความงาม เวลาหิมะตกขาวๆฟูๆนะคะ มันก็จะ มี หิมะเกาะที่ต้นไม้แบบนี้ค่ะ ก็ขอปิดฉากสวยๆสำหรับวันนี้ไว้ที่ใต้ต้นสนหิมะเกาะแบบนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนาสวีเดนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งหวาน เห็ดมันปูหญ้าหมอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน